Sorry for party rocking.
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIPGamer วันนี้เราอยู่ในเกม Superstar Online นะฮะวันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะฮะเช้าๆเลยครับเก้าโมงครึ่งนะครับเพิ่งไปตลาดกับแม่เสร็จครับเรา ห้องชอบคนร้องเราไม่ชอบร้องอ่ะเราชอบเกรียนได้ไหม เราไปห้องคน สำหรับคนเกรียนเข้าไป อ้าวค้าง โอเคครับตอนนี้เราอยู่ใน channel ห้องเด็กเกรียนนะคนเกรียนนะก็ต้องมาอยู่ channel channel นี้นะ โอเคครับ เช้าเช้านี้ไม่มีคนผมว่าเฮ้ยเปิดซิงเกิลร้องคนเดียวไปเลย แบบ battle ธรรมดา battle ธรรมดานะฮะ โอเคแล้วจะเราจะมาเลือกเพลงกันเลย คาวบอย
ฉันมองเธอที่ริมหน้าต่างในใจเขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กๆไม่รู้ต้องเริ่มยังไง
เฮ้ยเพลงใหม่ มันเจ็บจุงเบย อย่างนี้ต้องลอง เจ็บจุงเบยอ่ะ มันเจ็บจุงเบย แล้วเราก็เพลงสนุกสนุก
จะรู้ความในใจสักที
ไปหนึ่งเพลงแล้วนะฮะ
บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยังไกลอยาก
เพลงไหนที่ว่าสนุกร่วมเฉลิมฉลองนะฮะ
เจอทุกวัน
ให้กับ
โอ้ตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นเขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะ
ให้กับชายผู้นี้ครับ ชายผู้นี้เขา เขาคือ มันต้องเป็นตำนาน gangnam style
ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี
หนึ่งพันล้านวิวแล้วนะฮะช่างเขาเถอะครับจะกี่วิวก็ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น หนึ่งพันล้านวิวนะสำหรับ
จริงๆวันนี้เธอยิ่งแปลกๆชวนคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้
พี่ทรายฮะเจริญปุระ ไม่ใช่นะทราย gangnam ครับ
เอาไงดี
กี่เพลงแล้วสองเพลง
ก็ยิ่งเริ่มเบลอใน
เจ็บจุงเบ
นั้นเธอก็พูดออก
ยแล้วก็เอาเพลงเอ่อ
แอบรักฉันมาก
เอาเพลง
นะ
เอ่อเพลงช้าๆแล้วกัน
และได้เจอทุก
เพลงช้าๆเอา
โอ้จนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็
สามจันแล้วกัน อ่าเพลงช้าๆโอเคครับ let's do this
ไม่คิดไม่
ขึ้นเวทีกันเลย
ว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอ
แล้วก็เตรียมตัวร้อง โอเคเช็คไมค์
ให้ฉันเตรียมใจสักนิดก็เพราะ
ไมค์พร้อม กล้องพร้อม
จนใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
คนร้องพร้อม auto start โอเค เจ็บจุงเบยนะมันเจ็บจุงเบยครับของพี่คาวเบยนะ feat มิสเตอร์ไบเบย ตื่นขึ้นมา แกะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้ามึนๆพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยไกลวินมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆเสียงเหมือนพี่แอดเสียงเหมือนพี่แอดไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบยเฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เชื่อ เฮละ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 บนไปทุกสารทำยังไงให้เขาเลิกกันก็คงไม่มีวันไม่มีทางเธอหันมาแลก็หน้าตาฉันห่วยแท้ไม่รวยดวงสวยทั้งปีสัญญกรรมในดีที่ยันฮีหรือว่าเกาหลีพี่ตูนเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆแบงค์วงแคทแบงค์วงแคทไม่อยากผิดเสียเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบย มันเจ็บจุงเบยอ่ะ เฮ้อ ยี่เนาะ ว้าว ชื่อ ฮู้ร้องคนเดียวสนุกจุงเบยสนุกจุงเบย สนุกจุงเบย จบจบยังเนี่ยเอาโซโล่อยู่ เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทั้งทั้งที่เจ็บจุงเบยเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆพี่แอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวังยอมรับความจริงทางทางที่เจ็บจุงเบยมันเจ็บจุงเบยอีอีอีเฮ้ยมันเจ็บจุงเบย เฮ้ยมันเจ็บจุงเบยอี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 เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย ชียี่โนฮัลโหลฮัลโหลยังไงจบยังจบยังไม่จบ อ่าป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 า อ่า สองพันเจ็ดสิบแปดคะแนน <laughs> ขอเสียงปรบมือจากทางบ้านครับ อะไรนะ โอเค เพลงต่อไป <laughs> เพลงต่อไปนะฮะ Gangnam style เพลงนี้ก็ใช่ย่อยเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอขอเติมพลังแป๊บหนึ่งนะ Ladies and gentlemen, welcome to สาย gangnam โอปะ gangnam style gangnam style นาเจนตาซาลาอุ่นอินยาจอกินยอแจกาแฟหันจานเนยูยูราดมบรมบรมบรมรมแดมาบีตรามันปริงตะเบมตระมอมรสกระนองกระตุมเดินดังรองดินนินยอแจดานินซานาเอตอนเจมันเดิมแม่คึมตาซาโลอุ่นก็ซานาเฮ ทีเดชีเดจนเจในวันสอกเกตซานาเฮ โดเมเป็นส้มสามนาจำจำจำนาซานาเดเดือนสามนาเอ 사랑나워 사랑스러워 그래 너 그래 바름너 사랑다워 사랑스러워 그래 너 그래 바름너 그래 붙잡아 내가 지가 먼저 โอปาก gangnam style gangnam style โอ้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 โอปาก gangnam style gangnam style โอ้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  เอ sexy lady โอ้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 โอปาก gangnam style เอ sexy lady โอ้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 เอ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 정숙게 배워보지 못나 빠데 마신 본 무가 돈 돈 마 푸틴 여자 จากกิน여자คือลองสาดน้ำเด้ร้อนแบบนี้คงน้องน้ำต้องสาดน้ำเด้วันจอนคือบรรจนไดอีคือเราสนเออ 아름다워 사랑스러워 그런 너 그래 받은 너 아름다워 사랑스러워 งานใหญ่โต ตักบาเทโว เธอบอกฉันรับรองเจอกันคืนนี้มีเอ โอปาก gangnam style gangnam style โอ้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 โอปาก gangnam style gangnam style โอ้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 โอปาก gangnam style เอ้ sexy lady โอ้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 โอปาก gangnam style เอ้ โอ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 เอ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 ตีหนุ่มนมคือว่าเดมมึนเดินนมบาเบบาเบบา ยานดินนมตีดินนมคือว่าน้ำดีดินนมบาเบบาเบเบเนนุ่มเอาเจ้าหรือน้ำมันโนมันกำโอปาก gangnam style เอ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  sexy lady โอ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 ปาก gangnam style โอ sexy lady โอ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 เอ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  โอปาก gangnam style โอ้ย ปรบมือ gangnam style สุดยอด ผ่านไปสองเพลงแล้วนะ เพลงสุดท้ายครับ เพลงสุดท้ายถามจัน ผมว่า พี่แหลมพี่แหลม ไม่เอาอ่ะมันต้องพี่ตูน พี่ตูนยาพิษดีไหมเฮ้ยชีวิตเป็นของเราเดี๋ยวชีวิตเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเราชีวิตฉันไม่ได้เป็นของเธอคนละเพลงคนละเพลง จะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเวลามีเหลือกันเท่าไรเสียงพี่ตูนเสียงคนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้งใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกันยังมีความฝันได้มากมายพี่แบงค์วงแคสคนเราจะมีชีวิตได้ ไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดายต้องขออภัยจริงๆพี่แอดคาราบาวที่ฉันไม่ได้มาด้วยกับเส้นทางของใคร ที่เขาคิดว่าดีวันนี้ไม่ได้เดินตาม แต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้ออยลอเบเกอร์ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากันพี่ตูนพี่ตูนก็ชีวิตมันเป็นของเรา เสียงผมเสียงผมเสียงผมบ้าง คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วันเวลามีเหลือกันเท่าไหร่พี่ชอยเชฟพี่ชอยเชฟ คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้เลยพี่เอก ให้คิดที่ทำตามใคร ก็รู้ว่าคงดีแน่ แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเอง ก็รู้ว่ามันยากพี่แอดแต่มันต้องขอลองสักครั้งพี่แอดคอสชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากันพี่เบพี่เบ ชีวิตมันเป็นของเรา ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอาเสียงผมเสียงผม ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากันพี่ออยล้อเบเกอร์ชีวิตมันเป็นของเรา มันต้องเลือกเอา ตัวของเราก็ใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ชีวิตที่อยากมีพี่ใบชีวิตที่อยากเป็นพี่พี่ตูนชีวิตมันเป็นของเรา ของเรา เย้ จบไปแล้วครับสามเพลงนะ พอละ เอาแค่สามเพลงนี้พอ JokerHIPGamer ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Sorry for party rocking.
ค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไปอิ๊ว